สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Commentfinver ช่องที่จะคอยอัปเดตเรื่องราว ข่าวที่กำลังเป็นกระแส รวมถึงคอมเมนต์ต่างๆ ยังไงอย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสนะคะ รวมถึงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Commentfinver ด้วยค่ะ ผ่านมาสดๆ ร้อนๆ กับเทศกาลหนังเมือง Cannes ครั้งที่ 78 หนึ่งในอีเวนต์สำคัญของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ที่คนทั้งโลกรอคอย โดยเฉพาะ Redcarpet look ของบรรดานักแสดงและคนดังในชุดกูตู พร้อมเครื่องประดับจากแบรนด์ระดับโลก ที่ตามมาอวดโฉมกันบนพรมแดงในงานครั้งนี้สำหรับปีนี้มีนักแสดงและซูเปอร์สตาร์ชาวไทยที่ไปเฉิดฉายบนพรมแดง Cannes เช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นชมพู่อารยา เบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรอง อิงฟ้าวราหะ ปูไปรยา และนิชาณัฐนิชา โดยวันนี้เราจะมาสรุปมัดรวมลุคตลอด 5 วันของชมพู่อารยา บนพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์เมือง Cannes ครั้งที่ 78 จาก Harper's Bazaar Thailand ค่ะ เริ่มต้นวันแรกด้วยการปรากฏตัวบนพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมือง Cannes ครั้งที่ 78 ในชุดเดรสเกาะอกจากอาร์มานีคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิ ฤดูร้อน 2025 ตัวเสื้อท่อนบนโดดเด่นด้วยลวดลายหนังงู ประดับคริสตัลจับคู่กับกระโปรงผ้าชีฟองสีชมพูอ่อนปักเลื่อม มาพร้อม detail การจับ drape ที่พลิ้วไหว เสริมลุคให้ดูอ่อนหวาน แต่ทรงพลัง พร้อมเมคอัพลุคสวยโดดเด่นจาก L'Oréal Paris ตามติดมาด้วยลุคที่ 2 โดยเธอสวมชุดราตรีผ้าลูกไม้ จากคอลเลกชัน Hautcouture ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว 2000 ของชองเปาโกติเย่ ที่ตัดเย็บด้วยผ้าลูกไม้สี two-tone beige ตกแต่งด้วยลูกไม้สีดำระย้าตลอดตัว ดีไซน์แบบปาดไหล่เพิ่มความหรูหราด้วย silhouette ธง mermaid ที่เน้นรูปร่างและความพลิ้วไหวของเนื้อผ้าอย่างมีเอกลักษณ์ ลุคนี้ถูกเติมเต็มด้วยเครื่องประดับจากบูชรอง และเมคอัพที่สวยโดดเด่นจาก L'Oréal Paris วันที่ 3 เธอมาพร้อมชุดราตรีสั่งตัดพิเศษจากแบรนด์สิริวัณวรี ที่ช่วยเสริมให้ลุคของเธอดูหรูหราและสะกดทุกสายตาบนพรมแดง พร้อมเมคอัพสไตล์สุด glam โดยเครื่องสำอางจาก L'Oréal Paris โดยชุดราตรีดังกล่าว เป็นการนำผลงานในอาคายของแบรนด์ จากคอลเลกชันฤดูใบไม้ผลิทับฤดูร้อน 2019 มาตีความใหม่ที่ชัดเจนใน DNA แห่งแบรนด์ ความอ่อนหวานเข้ากับความแข็งแกร่ง โครงชุดด้านบนเป็นคอเซ็ตเข้ารูปแน่นกระชับ ผ้าไหมโมเรสีขาวไอวอรี่ และบริเวณชายกระโปรง เลือกใช้วัสดุผ้าทูลอัดพลีทที่พลิ้วไหวเบาสบาย สื่อถึงความงามยามเคลื่อนไหว ต่อเนื่องกันในวันที่ 4 ของเธอ ปรากฏตัวในชุดของแบรนด์เอลีซาบคอลเลกชันเสื้อผ้าชั้นสูงประจำฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว 2024 ที่โดดเด่นด้วยคอร์เซ็ตเข้ารูปคล้องแขนสไตล์บาโรก พร้อมปักตกแต่งด้วยเลื่อมและคริสตัลบนกระโปรงผ้าชีฟอง Complete Look ด้วยเครื่องประดับจากแบรนด์บูชรอง และเมคอัพสไตล์ธรรมชาติ ที่เผยให้เห็นถึงความงามของผิว และริมฝีปาก matte ด้วยเครื่องสำอางจากลอรีออล Paris และในค่ำคืนสุดท้าย เธอปรากฏด้วยชุดเดรสผ้าไหมคล้องแขน พร้อมเครปลายยาว ตกแต่งด้วยดอกไม้สามมิติ จากทามาร่าราฟ คอลเลกชันเสื้อผ้าชั้นสูง ประจำฤดูใบไม้ผลิทับฤดูร้อน 2025 พร้อมเครื่องประดับของบูชรอง และเมคอัพสุด glam จากลอรีออล Paris และปิดฉากเทศกาลหนังเมือง Cannes ครั้งที่ 78 ไปอย่างสวยงาม ยังไงปีหน้าเราเชื่อว่าชมพู่อารยาต้องได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปอวดโฉมความงามอีกแน่นอน และสุดท้ายขอขอบพระคุณข้อมูลจาก Harper's Bazaar Thailand มาณโอกาสนี้ค่ะ จบไปแล้วสำหรับข่าวร้อนที่นำเสนอในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ ยังไงอย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเรื่องราวต่างๆ ที่กำลังเป็นกระแส รวมถึงสามารถพูดคุยคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์กันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ